สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 16 17 18 19 เมษายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่มาจากคุณชนแดนใต้นะคะ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ชื่อแคนครับ
น้องแค่มาจากไข่โขในลูก
ไคโคช่องเป็นน้องคุณตาลี
ไข่โคซอมพี่น้องคุณทะเลนะคะ น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
แดงงามซุปเปอร์จิ๋วใช่ไหมอ่ะ
โคแดงงามซุปเปอร์จิ๋วหรือเจ้าเชยเมยนะคะ เชยเมยอายุกี่ปีน้อง
6-7 ปีครับ
6-7 ปีแล้วเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ครับ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งนะคะนี้
ซ่องครับ
สองครั้งชนะนี่มาขับล่าสุด
ชนะที่นี่ครับ
ชนะที่เสาธงนี่เลยกี่นาทีคะตอนนั้น
25 นาที
20 กว่านาทีปิดจบปิดเกมนะคะ วิชาทางชนของเชยเมยนี่ประเภทแน่นอน
เรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกคูกินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
กินดีครับ
กินดีไหมเหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะ เดินวัวกันวันกิโล
ไม่ครับ 6-7 โลครับ
6-7 โลหรือเบาหรือพ้นบางยัง
เหลือไหมครับ
เริ่มแล้วนะคะเชยเมยนี่เป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหมน้อง
ไม่ครับ
ไม่ทราบทายาทที่แน่ชัดนะคะ ให้น้องฝากทั้ง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
มาช่วยชมช่วยแชร์กันครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือโคแดงงามซุปเปอร์จิ๋วหรือเชยเมยนะคะคุณนี้ทำการชนกับที่สนามชนโคเซาธงในรอบเดือนเมษายนนะคะชิงเงินรางวัลกันที่220,000
ครับ ครับ
บาทนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบียร์รับขายค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ